ถ้าคุณอยากให้เพจของคุณ search เจอแบบง่ายๆนะคะ หรือค้นหาสินค้าของคุณบนเพจของคุณเจอใน Google นะคะ สามารถทำตามวิธีนี้ได้แบบง่ายๆค่ะ คุณสามารถทำได้เองเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ นารีต้องบอกว่าเราต้องติดแฮชแท็กค่ะ แฮชแท็กตรงไหน แฮชแท็กตรงท้ายสุดของการโพสต์ทุกโพสต์ที่คุณโพสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปภาพสินค้าบริการ โพสต์วิดีโอนะคะ ทุกอย่างที่คุณโพสต์บน Facebook บนร้านของคุณนะคะ คุณต้องติดแฮชแท็กนะคะ แฮชแท็กนั้นต้องเป็นแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเพจของคุณ และเป็นคำที่คนที่เขาซื้อสินค้า search หาบ่อยๆ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเขา search หาคำไหนและคำไหนที่เกี่ยวข้อง หลายๆคนอาจจะพลาดตรงที่ว่าไปติดแฮชแท็กที่มันเกี่ยวกับแค่ในร้าน แต่ไม่มีคน search หาเลย เป็นคำที่คน search หาน้อยที่สุด กลายเป็นว่าเขาไม่หา เขาหาร้านคุณไม่เจอ นี่คือปัญหานะคะ เพราะนารีก็เคยเป็นอยู่เหมือนกันว่า เฮ้ย ทำไมแบบติดแฮชแท็ก คือแค่แบบว่าอยากให้รู้จักโค้ชนารีนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเข้าในนี้ไม่พอนะ คือสิ่งที่เราติดแฮชแท็กเนี่ยคือเราเป็นใคร โอเค เผื่อวันหนึ่งเขาค้นหาเราจะได้เจอเราใช่ไหม สอง ถ้าสมมุติว่าเราติดแฮชแท็กเนี่ย คือเราทำเกี่ยวกับอะไร เผื่อวันหนึ่งที่เขาต้องการที่จะมาซื้อมาเรียนกับเรา อ่ะ เราก็ติดนะคะ อย่างนารีก็ชอบติดแฮชแท็กสอง สองอย่าง สามอย่างนะคะ ก็จะมีโค้ชนารีปั้นนักขายติดปีก แล้วก็ติดแฮชแท็กเริ่มต้นออนไลน์ที่นี่นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะติดแฮชแท็กในในสิ่งที่นารีทำอยู่ก็คือเหมือนแบบเกี่ยวกับ PicsArt KineMaster อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเกี่ยวข้องกับเรา แล้วก็ ไลน์ โอ เอ อะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะยังไม่ใช่คำที่เขา search หาบ่อยๆ ถ้าคุณเป็นสินค้านะ สมมุติว่าคุณขายของเงี้ย ติดแฮชแท็กไปเลยค่ะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการกินของคุณของที่มันเกี่ยวพัน เหมือนของกิน ของใช้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขายของ ขายออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย ใส่ติดแฮชแท็กให้มากที่สุดที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการของคุณ ที่มันเกี่ยวข้องให้มากที่สุดนะคะ โดยนะคะ คุณสามารถไป search หานะคะ ข้อมูล อันนี้จะแบบสิ่งที่แบบจุดไคลแม็กซ์แล้วนะ ไคลแม็กซ์แล้วนะ ว่าเฮ้ย เราจะไปหาคำเหล่านั้นได้ยังไงว่าคนเขา search คำไหนที่เยอะที่สุดนะ ก็คือนะคะ ก็คือการที่ที่ <laughs> คือใน Google Ad ค่ะ ใน Google Ad เพราะว่า Google Ad ก็คือการยิง keyword ใช่ไหมคะ ของ Google คือค้นหาคำ เวลาค้นหาก็จะมี keyword ที่เขาต้องการค้นหา แล้วก็จะเจอเว็บนั้นเว็บนี้เพจนั้นเพจนี้นะคะ ถ้าคุณสงสัยคุณก็ลองไป search ใน Google ว่าหน้าของคุณติดคำไหนนะคะ แต่มันไม่ใช่หรอก เพราะว่าบางครั้งเขาไม่ได้รู้จักร้านเรา แต่เราต้องเอาชื่อไปข้องเกี่ยวกับเพจดังๆ ร้านดังๆที่เขาแบบใช้ติดแฮชแท็กอะหรือว่าเขากำลังยิง ad น่ะ เออ ยิง ad ใน Google น่ะ นั่นแหละ คือคุณจะได้เชื่อมไปกับเขาด้วยได้แบบง่ายๆนะคะ คุณก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ Google นะคะ ของ Ad นะคะ การยิง ad น่ะ คุณสามารถเข้าไปทำในเว็บไซต์นะคะ เข้าไปที่นะคะ ad นะคะ google com นะคะ แล้วก็ไปค้นหาคำนะคะ ที่คุณต้องการคิดว่ามันมันน่าจะมีคน search หาที่มันเกี่ยวคุณหรือที่คุณคิดอะต่างๆนานา อืม แล้วก็พิมพ์ลงไป มันจะมีปรากฏขึ้นว่ามีคนค้นหามากนะคะ มีคนค้นหามาก ต่ำ ปานกลาง กี่ประมาณกี่คน เออ ประมาณนั้นได้เลย แล้วทีนี้คุณก็จะรู้ได้เลยว่า เฮ้ย คุณต้องติดแฮชแท็กมันนะคะ อันนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะสำหรับการติดแฮชแท็กการค้นหาเพจเรานะ และเราสามารถไปเชื่อมไปเกาะติดเพจดังๆนะคะ หรือถ้าคุณคิดว่าคุณแบบไม่มีเวลาพอที่จะค้นคว้าหาคำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณ คุณก็ไปเข้าไปในเพจเลย ไปเพจที่สินค้าที่เกี่ยวข้องกับคุณอะคล้ายๆคุณอะหรือเหมือนคุณเลยก็ได้ แล้วไปก๊อปมา ก๊อปมาเลย นี่เป็นวิธีง่ายที่สุดคือการก๊อปมาแล้วก็วาง เออ แต่ก็ต้องมีชื่อเพจของคุณด้วยนะคะ เพจร้านของคุณด้วยนะคะ และมันต้องเกี่ยวข้องกับเพจคุณด้วย กับโพสต์ของคุณด้วย จะดีมากๆค่ะ ลองไปทำดูนี่คือเคล็ดลับง่ายๆที่คุณสามารถติดแฮชแท็กและมีคนค้นหาร้านคุณเจอ เพจคุณเจอนั่นเองค่ะ